คนผมจะมาเล่นเกม ฟรีไฟ กับ เอยนะครับออกเลยออกเลย นี่นะครับ คือผมจะไปเล่นแรงนะครับทุกคน ให้มันยิงผมตายเลย คือเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเปิดอันนี้ก่อนแป๊บนึง อู้มันเหมือนอันเก่าคนเว มาทุกคน เดี๋ยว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 ขอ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 เติมนิดนึงนะครับ ไมโครโฟนเปิด นี่นะครับผม เอ้ยเอ้ยเอ้ย ลงแหล่งลงแหล่งเข้าลงแหล่ง เอาเอ้ยบ้านออกว่ะ เดี๋ยวเอ้ยกำลังออกนะครับทุกคนขอตัดต่อเลย เอาครับทุกคน จัดเลยครับสองคนสองคนสองคน ปิดไมค์ปิดไมค์เข้าปิดไมค์ มากดเลย เอา กดเลยนะฮะ จะมาเล่นเกมนะครับนี่กำลังถ่ายคลิปนะครับ รอนิดนึงนะครับท่านผู้ชม ทำไมมันทำไม่ได้เหมือนแอปเก่าผมวะ
เออเอออ้าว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 
ยังไม่เข้านะผมผมอัดคลิปอยู่ นี่ทุกคน
เขาแล้วเลย
ไอ้มันแลก
ใช่ไหม
โอ้เน็ตแหลกว่ะ หัวร้อนแน่ ถ่ายคลิปแล้วมันเป็นแม่อะไรวะ ไอ้สารเข้าแล้ววะ
เขาแล้ว
ใกล้จะเข้าเร็วกูบ่ทันมูเลยอะอ่ะครับทุกคนก็ ลงนี้ที่นี้นะครับขอย้ายก่อน
ไม่มีอะไรมากเลยครับโอ้ย สวน อยากอยากอยาก
ลงเป็นที่นี้นะครับ
อยากกับหลานเลย
กดยากเลยนะ โอ้แม่งถ่ายคลิปแปลกจังวะไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย
อย่าว้าวมันเป็นหนังจริงที่บดีต่อเด็กน้อย
ผมลูกหน่อยบ่เลยว่าเบิ่งนะ
เอากับเบิ่งแน่เด็กหน่อย
ดูเน็ตกูดี กากก็กาก
เด็กหน่อยมันก็จะเบิ่งเด้อ เด็กหน่อยมันจะบอกว่าอ้าวคือบอกคำหยาบแท้ขนาดน้องยังบอกคำหยาบเลย
บุ ไม่คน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 
ยิงมันเนี่ย คนก็ยิงมัน
โอ้โทรศัพท์แหลก โอ้
แล้ว
โอ้โห เน็ตกูเป็นแมวอี เน็ตกากสัตว์ เบื่อเน็ตไม่มีไง โอเคจะเล่น ซี พี ซี นะ เน็ตแหลก แม่งเป็นแม่งอะไรไม่รู้
ประสาท ผมเข้าแล้วนะ คุณเข้าหรือ
โทรศัพท์ร้อน เอ้า ถ่ายคลิปถ่ายคลิปเป็นแนวนี้ละเอ้ยเน็ตเน็ตเน็ต ตอนบริถ่ายแม่งเน็ตแบบดีแม่ง บานตอนเน็ตโง่แม่ง
อะไร
เล็กกะเล็ก คุยขามได้แม่ง เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน
ว่างว่างว่าง
โอ้เน็ต โอ้เรียนกดเรียนกับโบได้อื้อดาว หัวแตก
บอย ตอนนี้ครับไม่มีใครมาช่วยเลยนะครับ ออกกดนั่งดูหน้าตัวเองก่อนนะครับ นะมันมั่นใจเกิน เดี๋ยวก็มั่นใจเกิน
โอ้ย โอ้ย
ระวังระวังมันอยู่ข้างโน้นนะ เพื่อนชุบเราหน่อยเพื่อนเด้อ
ไปสู้เยอะเนี่ยไปสู้เยอะเนี่ย เพื่อนเรามาแล้วเพื่อน
เออ
เฮ้ยมันจะขะมันจะชุบตัวเองมันจะชุบตัวเอง
เก่ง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 
โอ้กูดาวไอ้เหี้ย
เก่ง เสร็จเสร็จ ตายตายแล้ว ตายแล้วตาย
ทุกคนครับคือมัน เลือดผมเหลือน้อยมากเลยนะทุกคนเลยตาย
ถ้าจะฆ่าอันนี้ อ้าวอันนี้ไม่ได้คุณ ไม่พาชนะเว้ยเหรอ
อัดตัว
มันพาชนะ
อัดตัวนะท่านผู้ชม
โอ้ แดงแดงเลย
โมบ้านไหนบ่อยากได้เนาะ ขอเล่นเป็นพวกงานหัวแล้วกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่เฉยๆให้เนี่ยมันดีกว่าลูกเนี่ยปัญญาอ่อนมาก
ไม่ก็ได้พี่ยืมเงินวะ
ฮะ
ยืมเงินซื้ออันนั้นเฮ็ดเนี่ยน่ะ
ป่ายังไม่มี สเต็ปผมสเต็ปยิงหัวหนึ่ง ยิงหัว อย่าเพิ่งไปชาร์จนะเพื่อน
ตามบักอื่นไปก่อนบักผ้าเนาะชนะ นำมันไป
ปูนอัดตู
บอกว่าอย่าเพึ่งไปชาร์จเพิ่นไปก่อนหมู่เบิ่งนี้
ที่เป็นหยัง
เจ้าบวกหมู่ยังบ่หัน
บอกคืนแล้ว มาเสือดมา แม่งเอ้ยอัดโตกูแม่งเอ้ยบักอัดโตโนหนึ่งบักสัตว์ เมียงหัวโหลนละดิ โอ้
แม่งโคตรเบื่อบอกกันนี้ไปเพียงเลย
แม่งอย่างว่ากูยีขามึงตายเลยได้แม่งเอ้ย บักอัดโตเอ้ยแมงบักสังหารหนึ่ง ปัญญาอ่อนบักอันนี้ก็กดสองงัดบักพะ
เบิ่ง คอยจะซื้ออันนั้นละเด้
ภาสนาแมงที่ล่ะบักสัตว์บักนรกบักเล่นบ่เป็นแมงบักโง่แมงเอา
สิซื้ออันนั้นละเด้
งิงมันที่ล่ะเอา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  โอ้โห
ยังหา YouTube อยู่บ่ตอน
ถ่ายอยู่ น่ะมึงที่ล่ะ
หนึ่งต่อหนึ่งตายแล้วผมมัน
โอ้เพื่อน ศูนย์จุดหนึ่งวิ
หามาพูดไปดิ
นั่ง นั่งตั้งไอวอทุกคน อ่า
ผมจะนอนอยู่นี่ได้ไหม
แน่มึงมองได้เจ้ากาพูดจบผู้งามอีเข้าไปทับเจ้าเป็นลูกเต้าเล่าไปโอ้โห โอ้โหคมเกินโอ้โหสัตว์
เออ ทุกคนอย่าไปฟังตายแล้วเด้อหัวปานอีหยังวะสันนี่
โอ้โห แม่ไอสัตว์ มึงเจอกู
ลงไปทางไกล
แนมมึงมองได้เจ้ากาผู้จบ
เดี๋ยวเราจะพายิงนะครับเดี๋ยวพายิงนะครับ
ผู้งาม เอาไปท่านเจ้าเป็นลูกเต้าเล่าไผ เจ้าเชื่อแลกได้นี้เจ็บที่ใจ โอ้ เดี๋ยวนี้ยังวันเนี่ย โอ้หลังเขา โอ้
ถ้าเป็นตาบอได้ ถามมันจะแล้วก็ค่อยเล่นใหม่เนาะ
ค่ะ
หลอดทัดซึ้งในที แบบแบบมัน
แนมเบิ่งมองเดเจ้ากาพูดจบมุงงาม ที่เขาปีถามเจ้าเป็นลูกเต้าเล่าไผ เจ้าเพื่อแรก ศูนย์จุดหนึ่งวิทุกคนศูนย์จุดหนึ่งวิดูนะถ้าถ้าทั้งทั้งบนเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ผมแตะอยู่เนี่ยมันถึงศูนย์วิ พูดยังไม่จบ นี่ไงศูนย์จุดหนึ่งวิจริงๆศูนย์จุดศูนย์วิทุกคน
มันจะไม่ได้สิ โอ้ยยันหัวคนที่เราหัว คนอ่านไปฟังเขาเดี๋ยวเขายันอันหัวผู้อื่นเด้อ
ปื๊บ ฮะไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวอะไร
อาจจะพลิกมาชนะนะอาจจะพลิกมาชนะนะ อาจจะพลิกมาชนะโอ้ไม่โดนเลย เล่นระเบิดโอ้เซ็ง
มันเล่นระเบิดเก่งอ่ะ มันเล่นระเบิดอ่ะ
โอ้โห ยิงมันเอ้ยโอ้ มึงเอ๋ออะไรนี่ มึงเอ๋ออะไร โอ้เซ็งเลย
โอ้ยแบบสองตัวมันอยู่พูน สูงยิ่งมันในสูเอ่ย
เมื่อคืนไปหาที่แตกถึงถึงยิงมันเอาเอา
หาสูเก่ง กูว่ากูบอกบริหารครับ กูศูนย์ครับด้วย
เหมือนแมงแมง
เนี่ยเออ เชี่ย มันตายลงไปเลย หามันไหนซีเขาหาไม่ซีอ่ะเออมันไหนซีอ่ะ
โอ
โอ้้ย มันเล่นน้ำดุเรียนเลยแล้วด้วย ดูแต่งตัวเท่ก็แม่น
ลูกแมง
เบิ่งมันแต่งตัวเท่ๆนึงแต่งตัวเป็นนักคุกมันใส่
เนาะ แกะมือแกะมือ
ไปไม่ไม่ไม่นะ สายฟรีมันคือสนาสายเติมปะ
กดเนาะกดกดกด
สาย บอกว่ามันเป็นสายเติมจ้าเพื่อน
โอ้
เอาเลยเติมเลย
กดที่ลา
กดที่ไหน
โอ้โหเกลือกดเลย
เตรียมพร้อมเร็วๆนะ
ก็เตรียมพร้อมแล้ว
มันคือบ่เขิน
เตรียมแล้ว
ว่าเราจะเพียงเลยก่อน
คนอื่นเราต้อง save ปืนนะ เพื่อนอยู่ไหนวะ
ไม่ว่าโพงดิ กูรำคาญ
อย่าเบาอย่าเบา
อย่าเบาอย่าเบา ใครวะเนี่ย
ใครก็ได้
ใครก็ได้ ใครก็ได้กูไม่ได้ขอตังค์ใคร
กลัว
เอ๊ะทำไมคุ้นๆเสียงวะ
เสียงพอมดิอ่ะ ยี่ที่พอมดิล่ะ ไฟพอมดิล่ะ
ถ้าต้องชนะก่อนนะ
ตายพองดิล่ะ อ๋อเม่งนี่ เอาเอา ทำไมหรออะไรครับ
ได้
โอ้
พอแล้วพอแล้ว
พระสุดา ป่วยพอเมื่อกี้
วัด
แผลพอเมื่อกี้ บักเด็ก
เนี่ยเนี่ยพวกเขาเพจเองเนาะ
นอกจากเขาจะตายเองนะครับ
พูดยากอะไรเนี่ย
เขี่ยพอมึงเดีย เขี่ยพอมึงเดีย
ใครพูดอะไรวะ
อะไรวะพอมึงเดีย
ว่า
นี่พอเดีย
โอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยดามโดนดามโดน
ใช่ไหม
ทำไมพอมึงเดีย
กูเล่น
บักดำบอกวันบักดำบอกกอด เด็ก คุณทำอะไรคุณทำอะไร
ระวังนี่
คุณทำอะไรครับเนี่ย นี่คุณทำอะไร เอามือกูไปโลน พองเดียว แหมมเลย บอกมึงมาซอยหมูเลยเนาะบอกเบอร์หนึ่ง อู้
แม่งบ่ชอบฉันเลย ปวดประสาทเดี๋ยวนี้แล้วประสาทกูขึ้นละละทุกเลย
แม่ง กูหัวร้อนแล้ว เฮ็ด แม่เฮ็ด
อ้ายซื้อให้กินนะ
บัวเงินบ่มี เฮ็ดอยู่ดอกเดียว
โอ้สินี่บ่เองสิบ่เป็น
กูบอกให้มึงเนี่ยบักเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง
ว้า
เอาเบอร์หนึ่งดิเบอร์หนึ่งซอยหมูนี่เด้อ กูเป็นอัดเด็ดต่อย
เดี๋ยวมันอัด
แม่ง เข้าหัวไปดิ ชาร์จเลยชาร์จเลย โอ้โห รัวเลยครับจังหวะนี้หัวต้องหัวแล้วแหละ เออ เออมันเกินเออ
ไอ้เต้
ไม่สนใครแล้วครับจังหวะนี้ยิงอย่างเดียวครับยิงอย่างเดียว แม่งเอ้ย
รอบตัดสินดิ แกมือไปได้เหรอ
ก้อยพอมึงดิ
ป้องกันหัว
ต้องการหัวพอมึง
เคยเล่นเอง
ยินพอมึงดิ
นี่จ้ะ
ไปพอมึงดิล่ะ มึงแดง
เดี๋ยวว่า
ที่ผมพูดมาก็ไม่ได้พูดกับคนดูนะครับ
ไม่พูดภาษาอังกฤษเป็นบ้าง
เราด่า
บ้าพ่อมึงอะ
เราด่านะครับ
ที่ผมพูดมานี่หัวร้อนนะไม่ได้เป็นอะไรกับพวกนี้เลยนะครับทุกคน แม่งอย่าเพแล้วหัวร้อน ทุกคนก็อย่าอันนี้นะครับ อย่าดราม่านะครับคือ
สุดมันบอก
ก็แต่มึง โอ้ยไม่โดนเลย
เหี้ยเนี่ย
<laughs> เด็กหัวร้อน เอากูกดบ่ได้เอาเอา
ยิงมันยิงมัน
มันนั่นพอมึงดิ
เราไม่ได้พูดกับคนดู เราพูดกับไอ้คนที่มันพาพวกเราตายนะครับ ไม่ได้มันได้สิแก้มือใหม่นะ แก้มือใหม่
กดแม่งเอ้ยกูหัวร้อน กูจะเอากูบอกเบอร์หนึ่งกูอยาก เฮ้ย
แก้มือใหม่ก่อน
กูจะเอากูบอกเบอร์หนึ่งมึงหาว
แก้มือใหม่
ไม่ไม่ไม่ คลิปเอาละครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไม่เพียงแค่นี้แหละครับทุกคนที่ผมพูดไปด่าใครเนี่ยไม่ได้ด่าแล้วบาทเบอร์หนึ่งนะครับอืมอารมณ์ชั่ววูบนะหัวร้อนนะคุณ แค่เนี้ย เหมือนดูดิดูสกอร์ทุกคนดูสกอร์ทุกคน ผมแบกแบกมึงผมเล่นคนเดียวอ่ะ เอาละสำหรับคลิปนี้ก็ไม่เพียงนี้แหละไป